สวัสดีครับวันนี้ผมเฟิร์สนะครับจากช่อง The Peak ครับวันนี้ครับเรามาในรายการ The Peak Review นะครับวันนี้ครับผมจะมาแกะกล่องนะครับเจ้าตัว iPhone 13 เครื่องนี้นะครับซึ่งเครื่องนี้นะครับจะเป็น iPhone 13 นะครับสีน้ำเงิน แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น 128 กิกนะครับข้างในกล่องนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเครื่องศูนย์ไทยเลยแล้วก็วิธี setup นะครับเมื่อคุณใช้เครื่องเก่ามานะครับแล้วต้องการแบบโอนย้ายข้อมูลมายังเจ้าตัวเครื่องใหม่เลยทำยังไงนะครับให้มันเหมือนเดิมที่สุดแต่วันนี้เราไปดูกันครับเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับกับเจ้าตัว iPhone 13 นะครับ128 กิกสีน้ำเงินตัวนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องแล้วก็เราก็ทำการเปิดนะครับนี่อันนี้คือจะเป็นแบบพลาสติกนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ครับทาง Apple นะครับจะไม่มีพลาสติกนะครับในการห่อเจ้าตัวเครื่องแล้วทางร้านนะครับเขาก็เลยห่อเป็น bubble มาให้นะครับเพื่อที่จะให้นะครับตัวเครื่องนะครับไม่ได้เป็นรอยนะครับตัวกล่องไม่ได้เป็นรอยนี่นะครับก็คือเจ้าตัวกล่องนะครับของเจ้าตัว iPhone 13 นะครับที่เราจะแกะกล่องกันวันนี้นะครับโดยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับด้านหลังตรงนี้ครับมันจะไม่มีตัวซีลพลาสติกอะไรเลยนะครับมาให้นะครับเราต้องแกะตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับในการเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนี่ฟลุ๊ป นี่นะครับก็คือวิธีการแกะเครื่องของมันนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับแล้วตรงนี้นะครับมันก็จะตื้นมากๆนะครับทำให้เวลาเราแกะมานะครับมันมีสิทธิ์ที่จะหล่นนะครับค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยเรามาดูตัวอุปกรณ์กันก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาดูเจ้าตัวเครื่อง iPhone 13 กันนะครับซึ่งอุปกรณ์ในกล่องนะครับของเจ้าตัว iPhone 13 นะครับก็จะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยครับก็จะมีเจ้าตัวสายชาร์จนะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวกล่องคู่มือเล็กๆนะครับแล้วก็ตัวที่จิ้มซิมนะครับมันคือแบบวิธีการรับประกันอะไรพวกนี้นะครับก็คือจริงๆเราก็คือแทบไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับแล้วก็เปิดตัวเครื่องกันนะครับนี่ซึ่งตัวเครื่องนะครับมันก็จะมีบอกนะครับว่านี่คือปุ่มเปิดปิดนะครับปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับนี่แล้วก็ปุ่มปิดเสียงนะครับแล้วก็ตัวเครื่องสีน้ำเงินนะครับก็ค่อนข้างสวยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอันนี้นะครับเราก็แกะมาเลยฟลุ๊ป นี่ครับคือเครื่อง iPhone 13 นะครับที่เรากำลังอยู่อันนี้คือสีน้ำเงินนะครับที่ผมได้สั่งมาซึ่งสีน้ำเงินตัวนี้นะครับมันจะขึ้นนะครับว่าเป็นสีบลูเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันแล้วก็กดเปิดตรงปุ่มโฮมนี้เนาะ ซึ่งระหว่างนี้นะครับผมจะ stand by นะครับเครื่องเก่าของผมนะครับมารอเลยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่มันจะขึ้น Hello นะครับแล้วก็กดนะครับในการใส่ภาษานะครับว่าเราต้องการอะไรอันเนี้ยพอมันมีเครื่องใหม่มาใกล้ๆนะครับเครื่องเก่านะครับมันจะขึ้นมาให้เลยว่า Set up new iPhone นะครับแล้วก็กด continue ได้เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่พอในส่วนของตรงนี้นะครับมันจะให้เรานะครับมาสแกนนะครับเครื่องใหม่มันจะมีอย่างเงี้ยมาให้เราสแกนฟลุ๊ป แล้วตอนนี้นะครับมันก็กำลังจะซิงค์ให้เราอยู่นะครับอันนี้เราก็ใส่ password นะครับของ iPhone เครื่องเก่านะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับใส่เจ้าตัว password นะครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ใส่นะครับแล้วก็อันเนี้ยมันก็ให้บอกว่า enable to activate นะครับก็โดยการ activate นะครับก็คือเราสามารถนะครับ connect to iTunes ได้นะครับหรือว่าสามารถกด try again ได้นะครับถ้ามันนะครับไม่สามารถทำงานได้ครับซึ่งระหว่างเรารอตัวเนี้ยมันทำงานเนาะแล้วก็ผมขออนุญาตใส่ ซิมกันก่อนจิ้มซิมนะครับก็เหมือนเดิมเลย ผมจะเอาจากเครื่องเก่านะครับที่เป็น Android นะเครื่องสำรองผมนะครับเอาซิมนี้มาใส่เพราะว่าเครื่อง iPhone 11 ที่ผมใช้มันใช้ eSIM นะครับทำให้เวลาผมต้องเปลี่ยนซิมมันต้องไปที่ศูนย์บริการนะครับก็อาจจะมีความยุ่งยากสักเล็กน้อย ซึ่งที่ใส่ซิมนะครับมันก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งซิมตัวนี้นะครับจะใช้เป็น Nano SIM เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะใช้งานเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปครับ แล้วเดี๋ยวเรามา set up เจ้าตัว Face ID กันก่อนนะครับ การ set up Face ID นะครับก็ค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับ เหมือนตัวเก่าๆเลยนี่แล้วก็หมุนนะครับหัวรอบๆ continue นะครับ อันนี้ก็บอกว่าให้ slowly นะครับ ช้าลงกว่าเดิมFace ID ก็เสร็จแล้วนะครับ continue ก็อันนี้นะครับมันบอกว่า data transfer นะครับจะใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับข้อมูลของผมเครื่องเก่านะครับ เครื่องนี้นะครับมีประมาณ 50 กิกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเวลาจริงนะครับ มันจะเท่าไหร่ ตอนนี้คือบ่ายโมงนะครับ 42 ก็กดตัวนี้นะครับก็คือแอป Data Setting ต่างๆนะครับ ก็กด continue ได้เลย กด iMessage นะครับรองรับแล้วก็ download and install ครับ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องเสียเวลาสักนิดนึงนะครับในการดาวน์โหลดแล้วก็ install นะครับ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของทั้ง 2 ตัวนะครับ คือมันต้องใช้ iOS นะครับเวอร์ชันเดียวกันนะครับ มันถึงสามารถ sync ข้อมูลนะครับข้ามไปกันมาได้ครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดนะครับรหัสเข้าไป ตอนนี้มันก็จะ reconnect อยู่นะครับเดี๋ยวเรารอดูกัน ตอนนี้นะครับมันก็ขึ้นนะครับตัว preparing นะครับ to transfer นะครับ ถ้าตามที่ทาง iPhone ตัวเครื่องแจ้งนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณ 20 นะครับถึง 25 นาทีในการรอในส่วนนี้ ซึ่งเราก็เข้าใจนะครับด้วยความที่ตัวข้อมูลนะครับ มันค่อนข้างจะเยอะประมาณ 40-50 กิกนะครับ มันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงครับในการ transfer ข้อมูลนั่นเอง ก็ถ้าเดี๋ยวตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าเราต้อง set up อะไรเพิ่มเติมอีกบ้างครับ ก็ตอนนี้นะครับตัวเครื่องนะครับมันก็ขึ้นแล้วนะครับว่า transfer data นะครับ from iPhone นะครับเครื่องนี้แล้วก็เครื่องนี้นะครับก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับว่า transfer data to iPhone 13 เครื่องใหม่ของผมนะครับก็มันบอกว่าใช้เวลาประมาณ 6 นาทีครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไป ก็ตอนนี้นะครับมันก็ transfer ข้อมูลนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนกำลัง restart นะครับในการเชื่อมต่อนะครับนี่ restore complete นะครับนี่ก็ app and data นะครับ will continue นะครับ download โอเคแค่นี้ครับเราก็จะได้นะครับ iPhone เครื่องใหม่นะครับที่ข้อมูลนะครับเหมือนกับเครื่องเก่านะครับเด๊ะๆเลย แล้วอันนี้นะครับมันก็จะถามว่าเครื่องเก่านะครับ erase ข้อมูลไว้ไหมนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะยังใช้ต่อนะครับ ผมก็เลยจะยังไม่ได้ erase นะครับเครื่องเก่าก็ใครที่ต้องการขายทิ้งนะครับ ก็สามารถกด erase ได้นะครับผมยังนี่ฟุบกด not now นะครับ ก็ตอนนี้ครับทั้ง 2 เครื่องนะครับ ก็ค่อนข้างจะเหมือนกันเลย สิ่งที่ผมจะลองอย่างแรกนะครับให้ทุกคนนะครับได้ดูกันครับก็คือเจ้าตัว กล้องของมันนะครับกล้องของมันนะครับก็สามารถนะครับจูสไตล์ในการถ่ายรูปได้นะครับ ค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับ ซึ่งมันจะละเอียดยังไงนะครับ detail เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรอนะครับในเจ้าตัวรีวิวเต็มนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับสไลด์ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือจะเป็นเหมือนฟิลเตอร์นะครับ เจ๋งดี แล้วก็ปรับฟิลเตอร์ได้นะครับ ก็ตัวกล้องนะครับของเจ้าตัว iPhone 13 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่เป็นฟีเจอร์นะครับที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็มีเจ้าตัว Cinematic Mode นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว iPhone 13 นะครับก็สำหรับเหตุผลนะครับที่ทำให้ผมซื้อเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับหลักๆเลยคือผมอยากลองเจ้าตัว Cinematic Mode นะครับก็มันเป็นฟีเจอร์นะครับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆนะครับนอกจากนี้นะครับคือเครื่อง iPhone ของผมนะครับเนี่ยเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะ2 ปีแล้วอันนี้คือ 11 Pro นะครับก็มันฝาหลังเริ่มแตกนะครับเริ่มอะไรแบตเริ่มเสื่อมนะครับผมมองว่าการเปลี่ยน iPhone ทุก 2 ปีครับก็ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากที่สุดนะครับสำหรับผมก็คือเครื่องเก่านะครับมันยังสามารถ turn ได้นะครับในราคาค่อนข้างจะดี แล้วก็เครื่องใหม่นะครับก็เราสามารถบวกตังค์นะครับโดยที่เราไม่ได้เดือดร้อนมากเกินไปครับผมเลยมองว่าคุณใช้ iPhone ประมาณ2 ปีนะครับมันค่อนข้างจะคุ้มทุนมากที่สุดนะครับสำหรับผมก็นี่ครับก็คือเหตุผลนะครับที่ทำไมนะครับผมถึงซื้อเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับไปช่อง The Peak ของเราด้วย ใครที่มีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาที่ด้านใต้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพยายามแบบหามาแล้วก็อาจจะเทียบความรู้สึกนะครับเมื่อเทียบกับตอนใช้ iPhone 12 เครื่องนี้ครับก็ส่วนวันนี้นะครับผมเฟิร์สนะครับจากรายการ The Peak Review นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ